ขออนุญาตค่ะ คุณลูกค้าเคลียร์บิลก่อนได้ไหมคะ
อะไรนะครับ
เคลียร์บิลก่อนได้
อะไรอะไรเขี่ยอะไรนะครับ
คิดเงินก่อนได้ไหมคะ
อ๋อคิดเงินเหรอครับ
ใช่
คืออะไรเหรอครับเท่าไหร่ครับ
ของคุณลูกค้า295 บาท
ผมมีตังค์เนี้ยครับ นี่ครับ200ใช่ไหมครับ
ขออนุญาตนะคะ
อืมมีตังค์
ขออนุญาตนะคะ ร้านเราไม่ได้รับใบไม้ค่ะ
อันนี้เงินนะครับ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่แบงค์พันเหรอครับ
ไม่ใช่ค่ะชำระหนี้ไม่ได้ตามกฎหมายนะคะ
ครับผมกินก่อนครับ
เนี่ยนี่อะไร
อ๋อ
ฮะ
ผมหิวครับ
หิวแล้วไงเอาผมก็แดกอ่ะ
ผมอร่อยครับ
เออทำอะไรมา
เดินมาจากพัทยาครับ
เดินมากี่วันเนี่ย
เดินมาแป๊บเดียวเองครับ
กินเผ็ดไหม
อ๋ออร่อยครับ
เออช้อนดิช้อนแล้วใช้ส้อมทำไมอ่ะ
อ๋อ ช้อนนี้ครับ
คนที่ไหนเนี่ยอ้าว
อืม
ให้ทำงานอะไรเนี่ย
ผมเก็บเงินตามพื้นครับนี่ครับ
เนี่ยนะเงินน่ะ
เงิน
แบงก์อ่ะ
แบงค์ไม่มีครับ
เหรียญก็ไม่มีไม่มีตังค์เลย
ไม่มีครับไม่มีครับ
จะมาแดกฟรี
ผมต้องทำไงบ้างครับ
ไม่จะแดกฟรีใช่ไหม
ช่วยทำงานได้ไหมครับ
แล้วปกติทำงานอะไรเป็น
ผมเก็บขยะเป็นครับ
เก็บขยะเป็นแล้วนี่ไง
เก็บขยะเป็นครับ
เก็บแล้วแล้วก็แดกไม่ใช่น้อยนะเอากินมาสิ
อิ่มแล้วครับ
อิ่มแล้ว
ต้องทำอะไรบ้างครับ
แดกไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้คนที่ไหนเป็นคนที่ไหน
คนทุกที่ครับคนไทยครับ
อย่ากวนตีนที่ถามดีๆอ่ะ
เป็นคนไทยครับ
กูรู้แล้วคนไทยอ่ะไม่งั้นมึงพูดไม่ได้หรอกจังหวัดอะไร
อ๋อ กรุงเทพครับ
กรุงเทพ
ครับ
ญาติไม่มีอ่ะพิการก็ไม่พิการทำไมไม่หางานทำอ่ะ
ผมเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลครับ
ออกมาจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลบ้าดิหมอให้กินยาอยู่เปล่า
ทิ้งไปแล้วครับ
ยาทิ้งไม่แดกด้วยแล้วมึงจะหายไหมเนี่ย
ครับ ผมจ่ายอะไรได้บ้างครับ
ไม่ต้องจ่ายอ่ะเอาไปเถอะอันนี้มากวนตีนป่ะเนี่ย
เปล่าครับ
เปล่า
ผมกินเสร็จแล้วครับทำงานได้ไหมครับ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกลำบากกูไปเถอะ
อ๋อ อ๋อ
กินเสร็จแล้วก็
โอเคครับ
ไปเถอะเลี้ยงไปเถอะ
ไม่เอาใบไม้อะครับ
เอาใบไม้เอาไปทำหาอะไรนะไป ใส่ถุงไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เออ เดินไปไหน
เดินไปเชียงใหม่ครับ
เดินไปเชียงใหม่ไปทำไมมีงานทำเหรอ
ครับ ไปเก็บเงินไปเรื่อย
เงินไปเรื่อยๆเอ้า ไม่ต้องเดิน
ๆอ๋อ
เอาเลือกเอาจะเอาไหน
อ๋อเอาอันนี้ครับ
เอาฉลาดด้วย
อันนี้สีเขียวครับ
เออดีเว้ย นี่พี่เขาหัวเราะเลยนั่งรถพอเหรอไม่เอานี่นะ
ไม่เป็นไรครับผมชอบสีเขียวครับ
อ๋อโอเค
ครับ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 
โชคดีล่ะ เออ